สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ NBT News ในช่วงค่ำของวันอาทิตย์ที่ 12 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ ค่ำนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมสกรกฎยอดชัย คุณสุพนันท์ฤทธิ์บนตรี และอาจารย์ล่ามภาษามือในวันนี้นะครับ อาจารย์ศิริลักษณ์มณีรัตน์ครับ
แหมสักครู่ถ้าคุณไม่บอกผมเข้าใจว่าวันนี้ 14 กุมภาแล้วนะฮะเพิ่ง 12 กุมภา
ทำไมฮะ 12 ครับ อีก 2 วัน
นะฮะวันนี้ไปไหนมาไหนเราเริ่มเห็นบรรยากาศสีชมพูสีชมพูแล้วเหมือนกันนะฮะ
ดอกกุหลาบประดับประดาตามที่ต่างๆ
ใช่นะเรียกว่ารับบรรยากาศของวันวาเลนไทน์นะฮะก็วันนี้ก็มีสีสันบรรยากาศหลากหลายที่มาฝากคุณผู้ชมกันนะฮะอย่างกรุงเทพเองแน่นอนนะฮะพอวาเลนไทน์หลายคนก็บอกว่าแต่ละปีเนี่ยจะมีคู่รักมาจดทะเบียนวันวาเลนไทน์เยอะเลยทีเดียวนะฮะแล้วเขตที่คนชอบไปจดทะเบียนบางรัก
ครับ ชื่อมันดีชื่อมันดีฮะ
ชื่อมันดีดูว่าเกี่ยวข้องกับความรักเขตบางรักถนนสีลมก็จะเรียกว่าปีนี้ก็เตรียมความพร้อมเหมือนกันว่าน่าจะมีคู่รักไปจดทะเบียนขณะที่ต่างจังหวัดเองชลบุรีพัทยาก็มีกิจกรรมสงขลาโรงสีแดงหาดหัวหินมีกิจกรรมมานะฮะเดี๋ยวจะเป็นอย่างไรมีรายละเอียดมาฝากคุณผู้ชมแน่นอนนะครับ
ครับ พอพูดถึงเทศกาลแห่งความรักแบบนี้นะครับก็ทำให้บรรยากาศทั่วไปมันอบอวลไปด้วยความรักนะครับเพราะฉะนั้นพูดกันตรงๆเตือนกันตรงๆเรื่องของการแสดงออกเรื่องความรักนะครับแสดงออกได้หลากหลายวิธีนะครับ
ครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดจะมีการแสดงออกที่เกินเลยคือพิจารณาแล้วแหละว่ามันเหมาะสมเหมาะควรแล้วด้วยวัยด้วยต่างๆเนี่ยก็ต้องมีการป้องกันนะครับอย่างเช่นเรื่องของการสวมใส่ถุงยางอนามัยนะครับเพราะมันป้องกันได้ทั้งโรคนะการตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์ด้วยอันนี้พิจารณาตามความเหมาะสมด้วยนะฮะ
ครับ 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 ใช่นะเดี๋ยวนี้ก็เรียกว่าเรื่องพวกนี้ควรที่จะถูกหยิบยกมาพูดคุยมาแจ้งเตือนกันนะครับ
พูดกัน
ทีนี้พอพูดถึงเรื่องวันแห่งความรักวันวาเลนไทน์ที่ใกล้จะถึงเนี่ยเดี๋ยวนี้เองเรื่องของโซเชียลมีเดียต่างๆก็เข้ามาใกล้ตัวเรามากขึ้นทางด้านของตำรวจปอท.เขาออกมาเตือนเหมือนกันคุณผู้ชมฮะว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีมิจฉาชีพครับที่จะใช้ช่องว่างโอกาสเรื่องของความรักแบบนี้มาหลอกให้คุณกลายเป็นเหยื่อได้ก็ให้ระมัดระวังอย่าตกเป็นเหยื่ออาชญากรรมออนไลน์ใช้ความรักความไว้ใจเนี่ยมาหลอกลวงผู้เสียหายทำให้ทั้งเสียทรัพย์ก็ดีทำให้เสียชื่อเสียงก็ไม่น้อยนะครับ พันตำรวจเอกศิริวัฒน์ดีพอนะครับรองผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปกปท.นะก็บอกว่าในช่วงเทศกาลแห่งความรักเนี่ยคู่รักจำนวนมากนะครับก็จะแสดงออกถึงความรักการส่งของขวัญเงินนะหรือทำกิจกรรมต่างๆนะฮะสำหรับอาชญากรรมออนไลน์เองมิจฉาชีพบางส่วนก็ใช้ตรงนี้นะฮะใช้ความรักเนี่ยในการก่อเหตุหลายครั้งหลายคราวเราอาจจะได้เคยได้ยินคำว่า romance scam เนี่ยก็คือการหลอกให้รักออนไลน์เป็นการสร้างเรื่องหลอกเนี่ยให้เหยื่อโอนเงินมาทักมาคุยแกล้งให้รักแล้วก็ ขอให้โอนเงินไปให้แบบนี้ก็เรียกว่าเสียตังค์กันมาเยอะนะฮะหรือว่าเป็น hybrid scam นะครับก็คือหลอกให้รักแล้วชวนลงทุนรวมไปถึงล่าสุดเมื่อช่วงเช้าวันนี้ก็เริ่มเห็นข่าวเหมือนกันที่เขาบอกว่าหลอกให้ถ่ายคลิปนะฮะบางทีเป็นผู้หญิงหน้าตาดีถ่ายคลิปของตัวเองส่งมาก่อนแล้วบอกว่าขอดูของคุณบ้างสิพอผู้ชายถ่ายคลิปกลับไปปรากฏว่าไปแบล็กเมย์เขาซะงั้นนะฮะก็หลายครั้งหลายคราวเราไม่ค่อยเห็นข่าวแบบนี้เพราะผู้เสียหายก็จะอายไม่กล้าไปแจ้งความดำเนินคดีแต่ว่าล่าสุดก็มีการแจ้งความดำเนินคดีมาแล้วเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นวิธีแบบนี้ที่ทำให้เสียหายต่อทรัพย์สินและชื่อเสียงเนี่ยทางตำรวจเขาก็ออกมาเตือนแล้วครับ
โอ้ อืม อ่า โอ้ อืม
ที่เรารู้กันดีก็คือ romance scam นะครับหรือหลอกรักออนไลน์นะครับที่มีการปลอมโปรไฟล์เป็นฝรั่งเป็นชาวตะวันออกกลางแล้วก็มาหลอกลวงหญิงสาวนะครับนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมี hybrid scam นะครับหรือหลอกรักชวนลงทุนที่ปลอมโปรไฟล์เช่นกันนะครับแล้วก็มาหลอกให้เหยื่อเนี่ยรักแล้วก็จากนั้นเนี่ยชวนไปลงทุนในแอปพลิเคชันที่ปลอมขึ้นมานะครับก็สร้างความเสียหายนะครับโดยเฉพาะในรูปแบบของทรัพย์สินให้กับเหยื่อนะครับยังมี อาชญากรรมที่เกิดจากความรักอีกรูปแบบหนึ่งก็คือ sextortion นะครับหรือการหลอกลวงให้ถ่ายคลิปหรือรูปภาพลามกแล้วเอานำมาข่มขู่หรือแบล็กเมลนะครับไม่ว่าจะเป็นในรูปของตัวเงินหรือ ชักชวนข่มขู่ให้เหยื่อเนี่ยมามีเพศสัมพันธ์กับตน
ทางพันตำรวจเอกศิริวัฒน์ยังย้ำมาด้วยเลยนะครับว่าการหลอกให้ถ่ายคลิปนั้นไม่ได้จำกัดว่าคนร้ายจะต้องเป็นบุคคลที่อยู่บนโลกออนไลน์เท่านั้นนะครับ
อืม
ตำรวจยังหมายถึงไปเลยนะครับคนที่ใกล้ตัวนะครับคนรักเพื่อนสนิทนะครับวันนี้ยังรักยังสนิทกันอยู่อาจจะไม่เป็นไรนะแต่วันหลังวันหน้าไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า
ครับ อา ครับ อืม ครับ
อาจจะมีการนำภาพหรือคลิปลามกของผู้เสียหายมาข่มขู่เพื่อเป็นการเรียกเงินหรือข่มขู่ให้ผู้เสียหายนั้นมามีเพศสัมพันธ์ด้วยนะครับทำได้หลายอย่างเลยนะฮะ
โอ้โฮ คนที่ไว้ใจนะวันนี้วันหน้าอาจจะไม่ไว้วางใจกันแล้วก็ได้แล้วอาจจะมาทำร้ายเราในที่สุดเนี่ยอีกกรณีที่น่าห่วงเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ก็จะมีคู่รักบางคู่ที่เขาอาจจะเรียกว่าชื่นชอบนะครับสมัครใจถ่ายภาพถ่ายคลิปขณะมีเพศสัมพันธ์พอเลิกกันแล้วเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายชายฝ่ายหญิงก็แล้วแต่ก็จะมีการนำภาพนำคลิปเนี่ยมาปล่อยในสื่อออนไลน์ก็ฝากเตือนให้ระมัดระวังนะครับแล้วก็หากพบเห็นบุคคลที่มีพฤติกรรมหลอกให้ถ่ายคลิปเหล่านี้เนี่ยนะฮะนำไปข่มขู่ต่างๆนานาก็สามารถแจ้งเบาะแสดำเนินคดีได้นะครับผ่านทางเว็บไซต์ tcsd.go.th นะ /แจ้งเบาะแสนะก็เรียกว่าสามารถที่จะแจ้งเบาะแสเหล่านี้เนี่ยผ่านช่องทางออนไลน์ได้ตลอด
ครับ
24 ชั่วโมงเลยนะครับ